สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็อยู่กับเกม konosuba Fantastic Day กันอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมเราจะมาสอนเล่นอีเวนต์นะครับผม ซึ่งผมยังไม่ได้เข้าไปเช็คอีเวนต์เลยนะครับผมว่ามันให้ทำอะไรนะฮะ
討伐イベントが開催中です。
ดังนั้นเราจะมากด
参加して
ดูในเรื่องกันก่อนนะครับผม
特別な報酬を獲得しましょう。
このそば。それ。 <laughs> もうやめてよミーヤちゃん、そんなに水かけないで。よーし、じゃあ今度はこうしてやる。あ、み、ミーヤちゃん。
おいおい、肩に乗るな。ユンユンが溺れるぞ。
ああ、悪い悪い。大丈夫だったか？なんとか。でもこういうのも楽しいわね。
おーい、いつまで遊んでるんだ。そろそろ行くぞ。
カズマ、いいところに来た。一緒に遊ぼう。なまら楽しいぞ。
暑い日差しの下、水着で遊ぶ美女たち。
こんな風に海で遊ぶのも悪くないな。
うん、お友達と海で遊んでるって感じで、私、幸せ。
こんな彼女たちの誘いを断れる男がいるだろうか。
カズマもほらほら、早く水着に着替えて。
結構です。俺はこういうのきっぱり断れる男だ。
ไอ้คาซึมะโอ้โห มึงนี่นะก็ยังเป็นมึงอยู่วันยังค่ำไม่เคยอ่านบรรยากาศสักครั้งสมแล้วที่เป็นคาซึมะนะครับผม
うん、ノリが悪いな。
เฮ้อ
ノリとかじゃなくて、今回海に来たのは討伐クエストのためなんだからな。
このそば。
というわけで休憩は終わりだ。さんにんともはしゃぐのはいいけど、もともとの目的を忘れるなよ。
うん？目的？なんだっけ？
มึงไม่ต้องสน quest ก็ได้คาซึมะมึงไปเล่นกับพวกสาวๆก็ได้ โอ้ถ้าเป็นกูทำอย่างนั้นไปแล้วไอ้เวรเอ้ย
俺たちはこの辺りに生息してるクラーケンを倒しに来たんだよ。元はといえばお前が言い出したことだろ。
ああ、そうだった。ギルドの掲示板に貼ってあったクラーケンの絵、なまらうまそうだったんだよな。
จะเอาคาเคนมากิน
あれを見てイカ焼きが食いたくなるのはお前くらいだが。まあいい。思い出したなら改めて出発するぞ。
おお、クラーケン倒してイカ焼き食うぞ。
しょ、触手。夢にまで見た触手の締め付けをついに味わえる日が来たのだな。
ดาร์กเน็ตมึงหยุดคิดเรื่องวิเลนได้แล้วดาร์กเน็ตกูขอร้องล่ะโอ้ตายตายเถอะ
わ、私だって皆さんのお役に立てるってこと幸証明してみせます。そうすれば友達も。
どいつもこいつも煩悩ダダ漏れじゃねえか。けどイカ焼き販売は商売になるかもな。
ジュルル。イカ焼きイカ焼き。こ、こんな洞窟の中をみんなで探索するなんて、私たちまるでパーティーみたい。
ところでお前ら、揃いも揃って水着のままだけど大丈夫か？これから戦闘だってのに。
望むところだ。鎧を着ていては触手の締め付けを直接味わうことができなくなってしまうではないか。
โอ้โหโอ้โหพูดได้เห็นภาพเลยนะเน็ตมึงพูดให้กูเห็นภาพเลย
ミーヤもこっちのが動きやすいぞ。わ、私は皆さんと一緒の方が安心かなって。
まあ好きにしろ。ギルドの情報だとこの辺りのはずだ。
おい見ろカズマ、水際からちょろっとはみ出しているものを。あ、ああ、夢にまで見た触手。行ってくる。
ดักเน็ตเดี๋ยวก่อนดักเน็ตดักเน็ตเดี๋ยวก่อน
ああ、ダークネスだけずるい。ミーヤも。
เอาเอาของเขาด้วยเหรอเนี่ย
ああ、お前らもう少し作戦を。
เดี๋ยวก่อน โอ้ my god
ダメだ、触手に捕まってしまった。
<laughs>
今自分から行きましたよね。
うーん、実物はあんまりうまそうじゃないな。帰るか。
เอ้าไม่ทำ quest เราจะกลับบ้านเลยเหรอ
ミーヤちゃんダメだよ。ダクネスさんが捕まったままだし。
この凄まじい締め付け、予想以上だ。
โอ้โหพอแล้วดักเน็ตขอร้องละ
お前ら自由だな。
หยุดพูดได้แล้วดักเน็ตกูขอร้อง
もう俺帰っていいかな。
そろそろ限界か。カズマ、やばいぞ、カズマ。
だから言わんこっちゃない。ユンユン、ミヤ、俺たちも突っ込むぞ。
โอเคเนื้อเรื่องอีเวนต์ก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผมโอ้โหเหมือนเดิมปะให้เล่น quest และเอาตั๋วมาเล่นโอเคนะครับผมเหมือนเดิมเลยนะฮะ
さあ、新しい冒険の始まりよ。
คือเล่นด่านธรรมดาและเอาตั๋วมาเล่นด่านบอลนะครับผมมีโอกาสได้แปลนอาวุธด้วยโอเค
カズマの作ったソースが効いててなまら うめえ。
Unlock Clear Quest Normal สิบสอง to Unlock Quest Normal สิบสอง
クエストが終わったらみんなで海で遊ぶぞ。
泳ぎで競争だ。
quest event ด้วย โอเค แล้ว recruit นี่คืออะไร
やったー。討伐メダル。
เป็นตู้กาชา เหมือนปิ้นคอนนะครับผม เหมือน เหมือนเลย อันนี้เหมือนปิ้นคอนเลยนะครับผม อันนี้ผมแนะนำให้ล้างตู้ดีไหมอะ นั่นสิ เช็คแป๊บหนึ่งนะฮะ มีห้า step เนี่ย ผมไม่รู้ว่าถ้า step ห้าแล้วหลังจากนั้นมันจะรีให้เหมือนบินคอนหรือเปล่านะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจไม่แน่ใจเลยนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่นะครับผมไปเล่นแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะกลับมาตีบอสที่หลังนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมขอแป๊บหนึ่งนะครับผม งั้นเดี๋ยวผมมานะครับ
Later.
เราก็กลับมาจากหลังการฟาร์มเมื่อกี้แล้วนะครับผมก็ unlock บอสแล้วนะฮะ ซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยแพ้ธาตุน้ำนะครับผม ทางที่ดีควรทำทีมธาตุน้ำมาตีนะ โอ้โห ถ้าเป็นทีมธาตุน้ำนี่ผมแทบจะไม่มีเลยนะเนี่ย เอาจริงๆ เช็คแป๊บหนึ่งนะครับผม ทีมธาตุน้ำอ่ะ ท่านผู้ชม ทีมธาตุน้ำนะเว้ย คือแล้วผมก็ต้องหาตัวละครธาตุน้ำดีๆมาใช้ไง อควาได้ไหม เช็คก่อน
この私がついてるんだもの。
ไอ้จะเช็คเช็ค stat โว้ย
安心してちょうだい。白くてふわふわして可愛いわね。名前をつけて飼おうかしら。
ไม่ไหวอะอาควา แต่มันเป็น sup ไง
紅魔族英雄伝、鋭意執筆中だよ。
เฮ้ย ตัวนี้ เฮ้ย ได้อยู่นะ เอรู ได้อยู่ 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 ตีน้ำหมดเลยเนี่ย แต่ ulti เป็นมืด แต่ไม่เป็นไร เพราะตีธรรมดาเป็นน้ำ ถือว่าใช้ได้นะครับผม โอเค แน่ๆ ต้องมีชุดว่ายน้ำ <laughs> แน่ๆ เนี่ยต้องมีตัวนี้ชุดว่ายน้ำหนึ่งตัวแน่นอนนะครับผม ยุนยุน
思ったより大作になりそう。
ยังไงยุนยุนก็ต้องมีเว้ย บอกเลยว่ายังไงยุนยุนก็ต้องมี บังคับมีด้วย
紅魔族を紅魔族英
โอเคขาด sup เนาะ sup นั้นเอาอาควาไหมอะ นั่นสิ เอาควาเป็น sup น้ำได้ไหม มันน่าจะได้นะครับ แต่ผมขอเช็คธาตุน้ำตัวอื่นก่อนแล้วกัน
な、なんだかスースーするんだけど、
อันนี้ก็ตัวตีอีกอะ
落ち着かないで。
มีแต่ตัวตีธาตุน้ำ <laughs> ไม่มีตัวซับธาตุน้ำเลยเหรอ มีอควาหนึ่งนะครับ ซับน้ำ โอทีละสองสองแล้วเหรอ ถ้าเป็นซับน้ำผมก็คิดได้แค่ตัวเดียวนะครับผมตอนนี้ ผมหาก่อนว่ามีหรือเปล่านะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับผม ขอหาแป๊บ มีเปล่าวะ <laughs> จำไม่ได้ว่ามีไหม
お買い上げ
เฮ้ย อันนี้คือ
ありがとうございます。
ไม่ใช่
またいらしてくださいね。
ฮิวตัวเอง <laughs> ขอบคุณครับ ฮิวตัวเอง อันนี้ damage น้ำหมู่ ขอบคุณมากเลย ต้องการตัวฮิวเพื่อนแต่ไม่ฮิวตัวเองครับผม <laughs> เออ แล้วตัวนี้ล่ะ
今日は部屋でゴロゴロ。
ไม่ไหว โอเค งั้นตัดสินใจได้แล้วว่าเอาอควาเป็นซับน้ำไปแหละ ยังไงก็ต้องอควา ไม่คิดจะปั้นแม่งก็ต้องปั้นเหรอเนี่ย จบการชีวิต
どうせならお金になるクエストがいいわね。
อยากหาตัวอื่นมาแทนอความากกว่า อ่ะ เห็นตีน้ำก็ตีแรงๆใช่ไหมเอามาเลยแล้วกัน
シュワシュワをかけて勝負する？
ผมต้องค่อยๆเช็คทีละตัวนะว่าตัวไหนดี
みんなが元気になりますように。
ล้างบัฟและฮิวเพื่อน อันติอะ เพิ่มโจมตีเวทด้วย ทีมเราไม่ได้เล่นเวทเว้ย หรือเวทวะ เวท ก็เวทเยอะนะเอาจริง หรือเอามาใส่แทนอควาดีวะ แต่อความันสามดาวไง
夏になったらこの子たちにかき 氷を作ってもらうの。
เนี่ยแล้วมี skill heal หมู่ซึ่ง heal นี้ไม่รู้ว่าดีดีหรือเปล่าแต่ โอเค ใส่ไปก่อนแล้วกัน เพราะไม่รู้ว่า
ご来店
มีตัวไหนจะดีกว่านี้หรือเปล่านะครับผม
ありがとうございます。
น้ำแพ้ธาตุอะไรวะ จำไม่ได้นะฮะ แต่ไม่ได้ แต่น้ำไม่ได้แพ้ไฟแน่ๆ ตัวเพิ่ม damage
小説のネタでも探しに行こうかな。
ถึงเวลาปั้น ตัวละครเอามาเป็นตัว
紅魔族を怒らせると怖いよ。
กดยัด คาถามืด ให้คาถามืดก็ได้จริงๆ อันนี้เอาคาถาไฟไปนะครับผมคาถามืดใส่ตัวนี้ เพราะอันติมืดนะครับ อันติธาตุมืดจะยังแรงขึ้น ต่างหูก็ใส่ไปก่อนนะครับผม เพราะผมไม่รู้ว่าธาตุน้ำแพ้อะไรนะฮะ
どうせお金になるクエストがいいわね。
ต้องปั้นอควาจริงเหรอ
どうせならお金になるクエストがいいわね。
น้ำก็ต้องใส่น้ำนะฮะ ถึงยังปั้นไม่สุดก็เถอะ ใส่ๆไปก่อน คือตอนนี้เนี่ยมีอะไรใส่ได้ก็ใส่ๆไปก่อนนะครับผม
お宝はどこにあるのかな？シュワシュワをかけて勝負する？ご来店ありがとうございます。
ผมว่าของอัพของเพิ่มเลเวลน่าจะหมดแน่แน่งานเนี่ย
ご来店ありがとうございます。
โอเค ได้ทีมแล้ว ทีนี้ไปปั้นตัวละครกันต่อนะครับผม
キャラ交流で絆を深めると
อันนี้ทีมน้ำสำรอง
能力と必殺スキルがレベルアップするのよ。
ใช้ใช้ไปก่อนนะครับ อย่าหวังอะไรมากเลยนะฮะ เพราะผมก็ไม่ได้หวังอะไรกับทีมนี้อยู่แล้ว <laughs> ดังนั้นผมก็จะไม่หวังกับมันนะครับผม เอ่อ อาควานี่ ยัด
この私が誰だか忘れてない？
มีตัวไหนอีก อ่า ยุนยุนนะครับผม ยัด
私はコーマ族族長の娘なんだから。
แต่ยุนยุนผมว่าดีอัพไปเลยนะฮะ
いずれコーマ族の長になる者としてこのくらいは当然よ。この新しい力でメグミンに勝って。
เอาจริงๆ
この新しい力で
ถ้าไม่ทำเวลแม็กอะสู้บอสไม่ไหวเว้ย
メグミンに。
ไม่ต้องทำนะครับผม
この新しい力で
อ่ะ
メグミンに勝ってみせ。
เสียไปเลย ถ้วยลุงนะยิ่งหายากอยู่ เอาไปเลย
いずれコーマ族の長になる者として
ถือว่าให้ผมถือว่าให้
このくらいは当然よ。この調子で強くなればきっと。
เดี๋ยวค่อยไปหานอกไมค์ก็ได้วะ แม่งหาอย่างยากเลยนะครับผม ไอ้ถ้วยลุงเนี่ย อ่ะ อควาน้ำ
これが女神の実力よ。
สกิล อ่ะ อัพได้ อัพดิ
どんな敵が現れてもちょちょいのちょいよ。
ไม่ได้ต้องการให้อัพตีธรรมดานะ ต้องการให้อัพพวกคิวกับตีน้ำมากกว่า ยังไงก็ต้องอัพอะ เอาจริงๆ อัพอัพไปเถอะ
もっと褒めて褒めて甘やかして。女の加護を与えましょう。もっと褒めて褒めて甘やかして。
แล้วก็ต้องหาถ้วยลุงเพิ่ม
女神の加護を与えましょう。
อ่า โอเค อาควา เอ้ย ลืม ลืมเพิ่มเลเวล อะ
うん、この私が誰だか忘れてない？
แล้วก็ตัวนี้ ผมว่าตัวนี้ดีนะ เนี่ย ตีน้ำ น้ำหมดเลยอ่ะ ซึ่งเหมือนตัวละครชุดว่ายน้ำที่ผมใช้เมื่อกี้นะ เอาจริงๆ
我が魔力よ、我が血脈を。
ถึงอันติจะเป็นมืดก็เถอะนะ แต่ตีน้ำหมดเลยก็ใช้ได้แล้วแหละ
世界の望みだというのか。
แต่สิ่งที่ผมคิดและสงสัย
我が魔力よ、
ไม่ได้สงสัยหรอก
我が血脈。
คือ <laughs> อยากให้มึงหาถ้วยลุงได้ง่ายกว่านี้ได้ไหมอ่ะขอแค่นี้พอได้ไหม
世界の望みだというのか。
คือกู
控えメンバーとお別れすると
กูเกลียดมากเลยนะ เวลาหาถ้วยลุงแล้วแม่งไม่ออกเนี่ย
討伐イベントが開催中です。
สมุดหมดใช่ไหมเมื่อกี้
メンバーの限界突破に必要。メンバーのメンバー
เอ้ยไม่ใช่กด skip เลย
メンバーの限界突破に必要な魔道具を獲得しましょう。
อ่ะเอาสูตรสิบแปดไป สิบแปดรอบ มองลุง โอ้โห damn damn ไม่ออก
メンバーの
<laughs> เนี่ย มันก็เป็นซะอย่างงี้ไง
メンバー育成でレベル、スキルレベル、限界突破を鍛えましょう。
damn ให้ตายเถอะ
あ
งั้นลองดูก่อนแล้วกัน
できない。
เอาเท่าที่ได้ตอนนี้ก่อนนะครับผม
さて、一人。
อัพแค่นี้พอก่อน อัพแค่นี้พอก่อน
討伐イベントが開
แต่แม่งแจม แม่งไม่ได้เลย ไอ้ถ้วยลุงอ่ะ ลืมอัพ กดเทน
中級魔法。私はコーマ族族長の娘なんだ。中級。
เร็วๆสิ โอ้ย
後戻りはできない。
อัพ skill ได้ก็อัพไปเลยนะครับผม เผื่อมันเพิ่มให้ให้ตัวละครหลักเก่งขึ้นนะฮะ
覚醒の時が来てしまったよ。私には
Power Team Level ก็หมื่นห้า
私
เอ้าไอ้ร่างร่างสองดาวนี่ก็ดีนะเนี่ย ตีตีลมตีมืด
後戻りはできない。私
今日もこれが女神の実力よ。
โอเค ทีมคร่าวๆวันมานี้ก่อนแล้วกัน ลองดูลองดู หมื่นหกนะครับ power level ไม่เยอะเลย <laughs> แม่งไม่เยอะเลย ถ้ามีคาซุมะน้ำกับอาควาน้ำก็ดีกว่านี้อีกเอาจริงๆนะ
このスバ。
กดตีเองดีกว่านะ เอาจริงๆ
私に出くわしたのが運の尽きね。
ตี ตี
私に任せて。勘弁しなさい。
เราเพิ่มโจมตีเวทด้วยนะ อุ้ยฮาโดเคน
行くわよ。
เฮ้ย หมึกมึงใช้ฮาโดเคนได้ด้วย เฮ้ยอะ
筆が乗る。
私に任せて。
はあ。
勘弁しなさい。
อาควาฮิวใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย
力の本流が
นึกว่ากากแม่งดีอยู่ดีอยู่ดี
思い知れ。時は来た。
準備万端よ。
戦いに必要なのは
นี่ถอดที่ปิดตา
かっこよさ。
えっと、わ、我が名はユンユ
ยุนยุนเออ
はあ。
ン。甘く見ないで。準備できたわ。
とこしえに眠れ。
私に任せて。
อุ้ยเจ็ดพัน ใครตีวะเมื่อกี้
筆が乗る。
女神の怒り、思い知れ。
เออวันพันแม่นาควา แต่เวลาเหลือสิบวิเองเหรอ ถ้าทีมผมดีกว่านี้นะ บอกเลยว่าแรง อันนี้ถ้าจะไม่ผิดเป็นแบโดยังไงนะ ถ้าตีไม่ตายคือไปตีต่อรอบหน้าได้ใช่ไหม แต่ผมแนะนำนะ ให้เคลียร์รอบเดียวให้ผ่านเลย ไม่งั้นมันจะเปลืองตั๋วคุณมาก แล้วเนี่ยผมเป็นอะไรเนี่ย เออ
私が女神だって分かってくれた？
このスバ。
Defeat แล้วนะครับผม normal ต่อไปเป็น hard แล้วก็โคตรยาก stage แรกยังน้ำน้ำอยู่นะครับผม โอเค ต่อโหมด hard นะครับผมท่านผู้ชม เมื่อกี้เหมือนจะไม่ทันนะจริงๆ แต่ก็ทันนะครับผม ดูซิว่าอันนี้จะทันหรือเปล่านะฮะ ผมบอกเลยว่าจากสภาพแล้ว แม่งไม่น่ารอด
このスバ。
一肌脱ぐとしようか。
กด auto ไปเลยแล้วกันนะครับผม
これで終わりだよ。
โอ้โห เลือดแม่งไม่ลดเลย ดูเลือดแม่งดี
とこしえに眠れ。
โอ้โห
私に任せて。何よ。
เลือดไม่ลดเลย ฮัลโหล
漆黒の力、解き放て。
โอ้โห
この私が負ける。
さーて、
เดี๋ยวผมไม่ได้อัพ please ฮัลโหล
クリスさんが相手だよ。行くわよ。そりゃ。私に任せて。食らいなさい。ついてこれるかな。
เฮ้ยแค่นี้ก็ตีไม่เข้าแล้วนะ
私の攻撃さあ、勝負よ。ごめん、うっかりしてたみたい。
เลือดแม่งเยอะมากนะครับท่านผู้ชม
お手柔らかにどうぞ。えっと、わ、我が名はユンユン。もう、もう無理かも。
เยียงยกตีอะนะ
ごめんね。
女神の怒り、思い知れ。
โอ้มันกดบัฟด้วย
ぼっちじゃないから。
กดบัฟตัวเองด้วย
コーマの里に帰りたい。
เย็นๆผมหายไปแล้วโอ้ no
おやー。
何よ。
อาควาอาควายืนไว้ก่อนอาควา
助けてよ、カズマさん。
คาซึมาไม่อยู่อาควา <laughs> โอ้ my god ตีไม่เข้าหรอกแสดงว่าถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าตีต่อได้นะครับผมแต่มันจะเปลืองตั๋วมากๆเลยนะฮะโคตรเปลืองตั๋วถ้าเล่นอย่างเงี้ยถ้าแนะนำจริงๆให้เล่นทีเดียวให้ผ่านเลยนะฮะโอเคดังนั้นเราก็จะเล่นลองเล่นตีหลักดูแล้วกันมาตีไฟนี่แหละไฟแพ้น้ำใช่ไหมเออว่ะชิบหายละ
このすば。
このすば。
ชิบหายแล้วไฟแพ้น้ำ
私の活躍を見ていてくださいね。
おやー、
深淵より来たれ。
痛いです。
แพ้เหรอวะหรือไม่แพ้
私の美貌に見とれてた。我が力、思い知れ。
痛いです。
ลดโจมตีลดป้องกันแล้วนะเนี่ย
僕、頑張ります。あとは
โอ้ my god เนกุมิน
頼みましたよ。オーケー、頑張ってみる。
ひざまずきなさい。
痛いです。
食らわせてやるわ。
うおー。とや
はあ。
ー。出直すしかないわね。
悪質教に幸あれ。
膝大分が過ぎたわね。
いつでも行けます。
悪い子にはお仕置きが必要ね。
ลดป้องกันสามขั้น
私の美貌に見とれてた？
ลดแท็กสองขั้น
ここで倒れる。
โอ้โห สี่พันสาม
一泡吹かせてやるわ。慰謝料をもらうわよ。隙あり。
แรงมาก
もう撤退していいかしら。喜びなさい。我ながら無様ね。
ถ้าอย่างนี้อีกทีหนึ่งได้นะครับผม ไป แม้แม้แต่ตี้หลักยังตีเข้าเลย <laughs> เออ
このすば。浜辺の視線を回収ね。
ไฟแพ้น้ำ ไฟชนะลม
ご褒美をあげるわ。
来ない。えー、痛いです。
くたばりなさい。
เฮ้ย ติดพาราไลซ์ด้วยเหรอ
ここまで。
เดี๋ยว เมื่อกี้มึงไม่มีพาราไลซ์ฮัลโหล
仕方ないな。今回だけだよ。うがて。
เฮ้ย โกงเกินไปแล้วบางที
いや
僕、頑張ります。
เมื่อกูมินบอกเทเมเลยนะเมื่อกี้
あとは
อื้อหือ
頼みましたよ。入信書義サインよ。
来ない。
えー、準備は万全です。
โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆนะ ผมบอกเลยว่าต้องจัดทีมน้ำดีๆมาสู้อ่ะ ไม่งั้นแม่งตีไม่เข้าอ่ะ
今日もいい仕事をしました。
โห
このすば。
สองแสนแปดพลังโจมตีพลังทั้งหมดหมื่นเก้าได้ได้รอบรางวัลด้วยเอ็กเปิด โอ้โห ตายแล้ว
海で食べるイカ焼きは最高だ。エイミーにも食わせてやりたいぞ。
แค่แค่นี้ผมก็บอกเลยว่าลากเลือดแล้วนะ อ่ะเราเรามาเล่นนี่ก่อนแล้วกันนะครับผม
これで肉が食えるな。
อยากรู้ว่ามันจะรียังไงนะฮะ จะเหมือนเป็นคอนหรือเปล่า อุ้ย ไม่ใช่ว่าเราต้องกดล้างตู้นะเว้ย อ่ะได้แล้วนี่ไง หรือเราควรกดให้หมดเลยวะ มีเวลาตั้งสามสัปดาห์นะครับ ก่อนอันนี้จะหมดไป You can reset the line up. ถ้าให้ผมเดานะเหมือนปินคอนนะครับผม อ่ะ reset เลยละกัน reset ยังไงอะ อย่าเพิ่ง reset ละกันเดี๋ยวผมต้องไปหาข้อมูลเพิ่มก่อนนะครับผมกลัวว่าถ้าไป step ห้าเสร็จปุ๊บมันจะไม่มีของให้ผมกดต่อนะ เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลเพิ่มนะครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมมาเล่นบอสอีเวนต์ให้ดูนิดนึงนะฮะ
カズマの作ったソースが効いて。
เออ
うん、綺麗な首飾りね。
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม
美しい私にぴったりだわ。
เดี๋ยวในอนาคตผมอาจจะไปอัปเดตก็ได้นะครับว่าใช้ทีมไหนตีบอสตัวนี้ดีสุดนะครับผม งั้นก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ